เมื่อพูดถึงไอ้พวกนี้ ทุกคนอยากจะรู้ ไอ้เนี่ย ไอ้ซอง พวกมันสี่ห้าคนอะ ไอ้เนี่ย ไอ้ซอย มันขายไอติมอยู่หน้าบ้านฉันเองแหละ ส่วนเนี่ย ไอ้สอง มันชอบซื้อมากเลยไอติมเนี่ย ไอติมร้านไอ้จองนี่แหละ ส่วนนี่ไอ้โม มันชอบกินไอติมอวดคนว่ามันอะกินไอติมอร่อย แต่จริงๆ แล้วไอติมนั้นมันไม่อร่อยมาก ส่วนไอ้เซล ไอ้สอง มันชอบอวดทองปลอมของมัน
แซ่บ
พวกมันทั้งสี่คนชอบไปซื้อไอติมที่ร้านป้าแดง
แซ่บ
ส่วนเนี่ยก็ขายไอติมโปรโมทมาก ซื้อไอติมไหม มันเลยทำเพลงขึ้นมาว่าเพลงซื้อไอติมไหม โดยใช้สี่คนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ ซื้อไอติมไหม ไอติมร้อยๆ พวกมันไม่มีคนซื้อเลยหลังจากที่ปล่อยเพลงไอติมไหม ไอ้พวกนี้มันก็จึงโปรโมทเพลงซื้อไอติมไหม แต่ไม่มีใครซื้อไอติม มันก็เลยลองโปรโมทเอง มันโปรโมทแล้วก็ไม่ได้ โดยให้คนไปอยู่กับหมา โดยที่ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ถูกกับหมา เอาเชอรี่ไหม แล้วอีใส่ไอติมไว้ที่เชอรี่นะคะ เอาไหม
เอ๊ะ เอาไปตั้งไปกันนั้นค่อยกินไป
ไอ้ซูโม่ พวกมันจึงหาการโปรโมทไอติมร้านป้าแดง
มึงไม่กินเลยแล้วเดี๋ยวมึงกินเมื่อไหร่
กินเลย พวกมันหาทางโปรโมท มันทำว่ามันมีรถหรู ซึ่งรถใครก็ไม่รู้ คนขายไอติมทำว่าไปขโมยรถมา ทำว่ามีรถขออภัย พวกมันโจซื้อติมไหม กูขายราคาถูก ติมไหม ซื้อไหมอะ ซื้อไอติมไหม กูตักให้มึงเอง เอาติมไหม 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 ไอติมไหม ไอติมร้อยแรง มีที่ร้านป้าแดงเท่านั้น กินที่ไหนไม่ได้แล้ว ไอ้สองมันรับประกัน สองก็รับประกันว่าไอติมร้านป้าแดงอร่อย เป็นไอติมแมวเหมียว คุณภาพดี ติมไหม ติมร้อยร้อย เปิดไอติมมาแดก เปิดตู้เย็นแล้วก็มาแลกไอติม แดกไอติมแล้วมันจะแดกไอติม โอ้เกลือ ร้านไอติมป้าแดงก็ไม่มีคนซื้อดี ติมไหม เอาไอติมไหม พวกมันนั้นบอกขายไอศกรีม ไอศกรีมจนค่ำเย็น บางตัวนั้นมันก็เพ้อเจ้อหยิบไอติมมาบนหัว ติมไหม กูโปรโมทแล้ว เอาไหม ใช่ จ่ายถูกถูก เอาไหม